สวัสดีฮะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีเมียมาเพียกับปา Channel <laughs> กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ เป็นหมายเสียเงินนะฮะคันละห้าสิบบาทโบกปะโมนะฮะวันนี้ก็ออกหมายกับณโดสองคนนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะมาถึงเออเช้าเลยไม่มีใครมาเลย <laughs> มากันสองคน นี่เป็นไงตอนเช้ากินกาแฟ <laughs> กินกาแฟเสร็จก็กินข้าวเลย <laughs> ป้า พอกินข้าวเสร็จนี่เป็นไงครับกินข้าวเสร็จแต้มแรกก็มาเลย นี่ เป็นไงของใครเขาน่ะของพี่เอกเขา <laughs> เอาข้าวอร่อยครับประโมทต้องกินต่อเป็นไงมันเหมือนดวงจริงๆนะเพราะกินข้าวทีไรปลากินทุกทีเลยเป็นไงดูฝีมือการเยอะซะก่อน <laughs> วิ่งหาสวิง ดูมันเอาสวิงมาตักปลา สวิงดีๆก็ไม่เอามา ดูลีลาการเยอะการดึงโอ้โหคนข้างๆนะข้างบอกมือไซส์แน่นอนไอ้ตัวนี้วิ่งลอกดังเลยนะ
เฮ้ยกิ่งไม้เด้อเอ๊ะกิ่งไม้เด้อ
<laughs> วิ่งเข้าต่ออีก โอ้สรุปเป็นไงเข้ายาเข้าเย็น เบ็ดเกี่ยวข้าง <laughs> ไม่ได้เกี่ยวปาก
อย่างไรยังได้เต็มครับ
โอ้โหเกี่ยวข้างครับ ช่วงบ่ายครับนี่เป็นไงบอกเลยว่า หลังจากนี้สนุกมากครับโอ้โหดูเป็นงานปลากินตลอดแต่ผมไม่ได้ถ่ายกันนะเพราะแดดมันร้อนมากเลยนี่ดูผลงานปลารวมนะฮะ เอาเฉพาะที่พอกินนี่เป็นไงตกปลาเชิงอนุรักษ์ตัวเล็กเราก็ปล่อย
ฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอาใหม่
นั่นแล้วจะกลับมาเอาใหม่ <laughs> หล่อเลยครับงานนี้ ปลาข้างๆมานั่งตกหลิวไม่ได้ปลาก็แบ่งปลากันไปกินโอ้โห เสร็จแล้วกลับมาต่อที่บ้านดูผลงานที่บ้านครับ สำหรับวันนี้ พวกเรา ขอตัวลาไปก่อน ดูสภาพแต่ละคน สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับหนีเมียวไปกับป่าจุ๊บจุ๊บ